หาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ค่ะกลับเข้าสู่ในช่วงที่สองของรายการเจาะลึกขายตรงค่ะและในช่วงนี้นะคะอย่างที่คุณพิษณุได้บอกไปในช่วงที่แล้วค่ะว่าเราจะมาดูการเตรียมความพร้อมของบริษัท
ครับ
Joy and Coin ที่จะเรียกว่ารองรับการเกิด เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะว่าทางบริษัท
ครับ
Joy and Coin เนี่ยจะมีการรับมือแล้วก็การเตรียมความพร้อมในการที่จะรองรับ เอ อี ซี กันยังไงค่ะ
ครับตัวนี้ก็มีสิ่งที่ พูดไปในบางช่วงในช่วงที่แล้วนะครับก็คือเรื่อง
ค่ะ
เราได้เห็นอุปสรรคปัญหานะครับการขายในประเทศเพื่อนบ้านแม้จะจะเป็นประเทศใกล้เคียงกันก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องของการ ทำความเข้าใจในเรื่องของการกำหนดราคาสินค้าก็ดีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับเรื่องของการกำหนดเรื่องของคะแนนต่างๆรวมไปถึงการที่จะคีย์ข้อมูลในการคำนวณผลประโยชน์นะครับมันก็จะต้อง
ค่ะ
มีหลายๆอย่างมาประกอบกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะมายกตัวอย่างสักเคสหนึ่งนะครับกรณีของ Joy and Coin นี่ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่ อาจจะคิดล่วงหน้าเอาไว้พอสมควรนะครับซึ่งคงไม่ได้คิดอย่างเดียวด้วยนะครับณเวลานี้ Joy and Coin ก็พยายามสร้างโมเดลของตัวเองให้เกิดขึ้นในประเทศเพื่อที่จะใช้โมเดลเนี้ย ไปใช้กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับว่าทำอย่างไรนะครับที่จะใช้จุดบริการหรือจุดจำหน่ายเพียงจุดเดียวเนี่ย
ค่ะ
รองรับกับธุรกิจนะครับช่องทางธุรกิจต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนนะครับได้ใน ในเวลาเดียวกันนะครับเพราะนี้ตรงนี้ก็เป็นการเดินยุทธศาสตร์ที่อย่าง Joy and Coin เขาก็วางเอาไว้ก็จะเป็นการเดินในแนวสามมิตินะครับควบคู่กันไปนะครับก็คือหนึ่งเป็นการสร้าง สร้างโมเดลของตัวเองนะครับขึ้นมาเพื่อใช้เป็นโมเดลในการที่จะขับเคลื่อนไปยัง ตัวเมืองต่างๆนะครับของจังหวัดต่างๆที่
ค่ะ
Joy and Coin จะไปลงหลักปักฐานเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ บริษัทหลายๆแห่งมักจะไม่ค่อยอยากจะเข้ามาลงทุนนะครับเนื่องจากว่า เป็นเงินลงทุนค่อนข้างสูงนะครับสำหรับการสร้าง <coughs> จุดบริการมาตรฐานของตัวเองขึ้นมานะครับ แต่ในความหมายของ Joy and Coin เนี่ยเขาไม่ได้มองว่านี่คือจุดบริการสำหรับรองรับสินค้าหรือสำหรับรองรับเครือข่ายขายตรงอย่างเดียวนะครับแต่นี่คือการสร้าง convenience store ขายตรงนะครับซึ่ง
ค่ะ
หมายความว่าเป็น ร้านสะดวกซื้อสำหรับธุรกิจขายตรงที่ ไม่เฉพาะคนทำธุรกิจขายตรงเท่านั้นที่จะเดินเข้ามาซื้อสินค้าได้ แต่เป็นร้านที่มันโอเพนสำหรับคนทั่วๆไปที่สนใจสินค้าขายตรงแต่ก็มาซื้อได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการเขาสร้างกระบวนการในเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคที่จะสร้างความยอมรับในเรื่องของสินค้าขายตรงว่าต่อไปคุณจะมาซื้อสินค้าขายตรง
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องมีเซลล์หรือ มีตัวแทนเข้ามาสินค้ามาวางให้คุณดูหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะครับแต่คุณสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมไปดูว่าใน
ค่ะ อืม
convenience store ขายตรงของ
เขามีสินค้าอะไรบ้าง
หรือที่เรียกว่าจอยมาร์ทเนี่ย
ค่ะ
มันมีเป็นเป็นพลาซ่าขายตรงมีสินค้าที่หลากหลายนะครับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้
ค่ะ
สุขภาพเรื่องความงามเรื่องของยาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันต่างๆนะครับ
ก็คือสามารถเข้าไปดูได้เลยที่
มันจะมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นตรงกระบวนการตรงนี้คือจะต้องไป
ค่ะ
ตั้งโจทย์ให้ชัดนะครับว่า ผู้บริโภคทุกวันนี้เนี่ย เดินเข้าไปอย่างเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ไปซื้ออะไรกัน
ก็คือจุดประสงค์ของผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะซื้อสินค้าอะไรซะส่วนใหญ่
สิ่งที่ทาง ทางจอยมาร์ทหรือจอยแอนคอย
ค่ะ
อาจจะต่างกับเซเว่นก็คือว่าสินค้าในเรื่องของการ บริโภคในประเภทพวกอาหารเนี่ยอาจจะไม่มากพวกเครื่องดื่มพวกอะไรต่างๆอาจจะไม่เป็นเครื่องดื่มที่มันราคาถูกที่ที่พวกน้ำอัดลมอะไรอย่างนี้ก็คงไม่ได้ไปเน้นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทาง
ค่ะ
จอยคอยเน้นก็คือสินค้าที่ไปคัดสรรเอาคุณภาพดีๆเกรดที่ค่อนข้างจะ หาซื้อไม่ได้ในท้องตลาด
อืม
แต่เขาจะมารวบรวมเอาไว้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สินค้าที่จะเข้ามาในจำนวนมากๆขนาดนี้เนี่ยแน่นอนนะครับเขาจะต้องมีกระบวนการที่จะทำยังไงถึงจะให้สินค้าที่ได้รับการยอมรับเนี่ยมาลงในพลาซ่านี้ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เขาเปิดโอกาสสำหรับผู้ประกอบการนะครับอันนี้คือไม่ใช่เป็นขายตรงระบบ เอ็ม แอล เอ็ม อย่างเดียวแล้วนะครับมันจะเป็นกระบวนการในการสร้างเครือข่ายที่เรียกว่าขายส่งสำหรับผู้ที่เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าคุณไม่มีช่องทางจำหน่ายคุณมาใช้ service ที่นี่แล้วระบบผลประโยชน์ก็อาจจะแบ่งสรรปันส่วนกันตามความเหมาะสมก็ว่ากันไปนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือช่องทางที่เขาต้องการเอาสินค้าที่
ค่ะ
จากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับของ
อืม
Joy and Coin เองนั่นแหละ
ค่ะ
คุณมีกำลังการผลิตสินค้าอะไร สามารถที่จะ ผลิตอะไรได้บ้างมากน้อยขนาดไหน ก็เอามาเสริมเติมเต็มไปในจอยมาร์ทเพื่อเป็นสินค้าที่คุณหาใช้โอกาสนี้ในการระบายสินค้าผ่านช่องทางการจำหน่าย ตรงนี้ก็เป็นช่องทางการจำหน่ายที่เรียกว่าขายปลีกนะครับเพราะฉะนั้นในจอยมาร์ทมันจะมี
ค่ะ
สาม ตัวอยู่ในเวลาเดียวกันนะคือ การสินค้าสำหรับธุรกิจขายตรงสำหรับเครือข่ายที่จอยมาร์ทมีสินค้าที่ วางจำหน่ายนะครับผ่าน กระบวนการ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในส่วนหนึ่งในของจอยมาร์ทนะครับส่วนสินค้าที่เข้ามาสมทบก็จะเป็นสินค้าที่เขาเปิดเพเปิดกว้างเอาไว้นะครับ
อืม
สำหรับคนที่มีสินค้าดีๆ แต่ไม่รู้จะหาช่องทางการระบายสินค้า
ค่ะก็สามารถเอามาขายได้ที่จอยมาร์ท
ก็มาร่วมธุรกิจกันนะครับเป็นอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของขายปลีกขายปลีกก็เป็นสินค้าที่อยู่นอก line product ที่เกี่ยวข้องกับ เอ็ม แอล เอ็ม เป็นสินค้าที่
ค่ะ
ผู้ซื้อผู้ที่สนใจจะซื้อก็สามารถเดิน walk in เข้ามาซื้อได้
ก็คือสามารถซื้อเลย
โดยซื้อ ก็ซื้อในราคาปลีกทั่วๆไป
ค่ะ
เหมือนกับสินค้าที่ consumer product ที่เราเห็นใน convenience store ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคือเป็นส่วนหนึ่งที่เขาสร้างโมเดลไว้เรื่องว่าทำไม convenience store ขายตรงของ จอยมาร์ทถึงได้รับการพูดถึงกันมากในเวลานี้นะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับมันไม่จบสิ้นแค่กระบวนการทางการตลาดที่เขาวางไว้รองรับการขยายตัวในอนาคตสำหรับประเทศไทยเท่านั้นนะครับสิ่งที่ Joy and Coin นะครับคิดต่อยอดมากกว่านี้ก็คือว่าเขาก็อาจจะเอาโมเดลนี้นะครับไปใช้นะครับพัฒนาระบบซอฟต์แวร์ต่างๆที่มีอยู่
ค่ะ
ไปใช้กับใน network ที่เป็นต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ถ้าเกิดจอยมาร์ทไปปักธงที่ไหนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนไม่เฉพาะใน อาเซียนนะครับแต่อาจจะหมายถึงทั่วโลกนะครับที่เป็นประเทศที่เป็นกลุ่มลูกค้าหลักเขาอยู่ที่นั่นเขาสามารถเอาตรงนี้ไปตั้งเสร็จแล้ว เข้ากระบวนการในเรื่องของ การที่จะซื้อขายผ่านกระบวนการ เอ็ม แอล เอ็ม ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการคีย์ข้อมูลมาตรฐานจะใช้เป็นมาตรฐานเดียวนะครับก็คือเขาจะมีซอฟต์แวร์ที่พัฒนาเอาไว้นะครับมากพอที่จะรองรับกับในแต่ละประเทศต่างๆที่จะเข้าไปขยายกิจการนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือระบบมันจะต้อง advance และทันสมัยนะครับก็คือไปอยู่ที่ไหนก็คีย์ข้อมูล
ค่ะ
สามารถเช็คดูคะแนนแบบ real-time ได้เลยไปอยู่เขมรคุณสั่งซื้อสินค้าเสร็จคุณมีรหัสคุณใส่รหัสไปปุ๊บคะแนนขึ้นผลตอบแทนคุณเท่าไหร่มันจะออกมาเดี๋ยวนั้นเลย
อืม ค่ะ ก็คีย์ข้อมูลได้เลย ค่ะ อืม คืออยู่ที่ไหนก็สามารถเช็คได้เลย
ถูกต้องนะครับตรงนี้คือสิ่งที่จะต้อง
ค่ะ
วางรากฐานนะครับสำหรับคนที่คิดจะโตในอนาคตนะครับ
ค่ะ
จะต้องมองไกลแล้วก็มีวิสัยทัศน์พอสมควรนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องให้เครดิตนะครับดรสมชาย ท่านที่เป็นประธานของ Joy and Coin นะครับที่
ค่ะ
มีแนวคิดนะครับที่ไม่ได้เน้นการที่จะไปสร้างเครือข่ายอย่างเดียวนะครับแต่เขาพยายามที่จะสร้างระบบรองรับการเติบโตในอนาคตเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ ถึงเวลามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เรียนรู้ไปนะครับศึกษาไปลองผิดลองถูกจนกระทั่งแน่ใจเกิดเป็นโมเดลแล้วถึงจะนำมาใช้นะครับในทางปฏิบัติจริงนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่ เห็นได้ชัดว่าระบบการขายของ Joy Coin นะครับมันพัฒนามันเปลี่ยนโฉมไปแล้วสำหรับคนที่บริษัทขายตรงหลายๆค่ายจะเห็นว่าการที่จะเปิดจุดบริการและจุดจำหน่ายเนี่ยจะอาศัยแม่ทีมลงทุนเปิดไปเช่าตึกไปเซ้งตึกหรือจะไปหาอาคารที่ไหนก็แล้วแต่นะครับมาเปิดเอาไว้เพื่อหนึ่งเป็นจุดพักสินค้าสองเป็นจุดนัดพบสามเป็นจุดในการที่ลำเลียงเรื่องคะแนนแล้วก็เงินผ่านกระบวนการแจงยอดเข้าสู่บริษัทแม่นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจอยคอยหรือจอยมาร์ทถ้าไปเปิดที่ไหนมันก็ทำตัวเสมือนหนึ่งเป็นบริษัทแม่อยู่แล้วนะครับระบบมันจะทำงานที่เสมอเหมือนกันเลยนะครับเพราะนั่นคือความทันสมัยที่จอยคอยจะต้องลงทุนนะครับก็ดูแล้วมูลค่าก็คงน่าจะถึงพันล้านนะครับถ้าลง
อืม ค่ะ
เต็มรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมว่าการทำธุรกิจขายตรงนะครับ
ค่ะ
มันจะต้องคิดต่อยอดไปไกลกว่าอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับเพราะว่าคนที่มาทำตรงนี้ถ้าเราไม่มีการพัฒนาไม่มีการปรับปรุงรูปแบบให้ทันสมัยนะครับมันก็จะทำให้เกิดความที่เรียกว่า
ค่ะ
เกิดช่องว่างทางการตลาดที่เขา มองว่าถ้าธุรกิจทำแล้วการขับเคลื่อนยังมีความอืดนะครับยืดยาดนะครับไม่ทันใจอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นข้อเสียเปรียบสำหรับการที่จะไปแข่งขันกันในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็
ค่ะ
มองดูแล้วอย่างกรณีของจอยคอยก็จะเห็นว่าการทำตลาดใน สามสี่ รูปแบบผสมผสานกันนะครับอยู่ใน area เดียวกันพื้นที่เดียวกันนะครับก็ทำให้มันจะมีช่องทางที่จะระบายสินค้าได้หลากหลายช่องทางนะครับและที่สำคัญก็คือคนที่ทำธุรกิจ
ค่ะ
เอ็ม แอล เอ็ม กับ Joy Coin เขาก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของ การที่จะผลักดันคนที่จะเข้าไป ซื้อสินค้านะครับโดยเฉพาะอาจจะได้สินค้าอาจจะได้ลูกค้า
ค่ะ
ใน area นั้นๆซึ่งอาจจะเป็นแม่ทีมหรือคนไหนก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นที่ก็สามารถที่จะได้อานิสงส์จากการที่
อืม
Joy and Coin เข้าไปปักหลักไปปักหมุดเอาไว้ในพื้นที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเสริมนะครับมาเติมในเรื่องของการขยายตัวนะครับของธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่จะต้อง กลับไปสู่ระบบที่เรียกว่า จอยเรียกว่า ขายตรงแบบพาซ่าขายตรงนะครับซึ่งจะต้องอาจจะต้องดูว่าในอนาคตจะมีใครหรือคนไหนที่คิดจะนำแนวทางนี้ไปใช้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเราก็ได้ทราบถึงวิธีการแล้วก็ความพร้อมแล้วก็การเตรียมรับมือที่จะรองรับ เอ อี ซี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ของบริษัท Joy and Coin ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน ค่ะ เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลย บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่า หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สาระดีๆที่คุณพิษณุและดิฉันนำมาฝากท่านผู้ชมก็หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ
พบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ